สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพันธ์นะครับ ในโค้งสุดท้าย อาจารย์สุพันธ์นี่เพิ่นก็ม่วนมั่นใจนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี่ ว่าเลขสิคงสิเข้าแล้ว เพิ่นก็เลยให้มาแล้วกันวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ เพิ่นสิให้มาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมจะจัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อาจารย์สุพันธ์เพิ่นก็ให้หน่อยๆนะครับ ก่อนที่ไปฟังนะครับ ของอาจารย์สุพันธ์โค้งสุดท้ายนี่ก็ ไปดูไทบ้านเมกนะครับ ตึกแหหาปลาในหนองสาธารณะนะครับ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ สิเป็นยังไงก็ตามไปดูไปชมพร้อมกันกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ ลงมาเบิ่งลงปลานะครับเด้อ ได้บ่ครับ ได้บ่ หมานบ่ อ้าว ดีแล้ว ดีแล้ว ครับ ครับ พอดีครับ น้ำก็บ่เลิกปานใดเนาะ ของงมดีๆ นี่ ครับ อันนี้ก็วิถีชาวบ้านของเฮานะครับ ก็มีการหว่านแหจับปลานะครับ โอ้ ตุ่มมาปักกันกระตุกเลยตัวนี้ ครับ ครับ ถ้าเป็นเรื่อง YouTube ครับ YouTube ครับ กะวิถีบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้นะครับนี่ ถึกแห เอาได้พักตกเลยครับ โอ้ สิเย็นดีเนาะครับ ฝนตกใหม่ๆ โอ้ย อยากลงน้ำเด้ คือสิเย็นดีว่ะ อันมาไทยกินเป็นลงลุยแล้วนี่ มักอยู่แล้วนะ ตึกแหไหม ครับ ก็เป็นนี่ครับ วิถีชาวบ้านของเฮานะครับ ก็ว่างจากงานก็มีการจับปลา ฝนตกใหม่ๆนะครับ เย็นดีครับ น้ำก็บ่ลึกพอประมาณนะครับ พอจับปลาได้ยังไงนะครับ ครับ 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 หนองมันกว้างพอสมควรนะครับ ครับ หมู่หนึ่งก็ลงหมู่หนึ่งก็ยืนเบิ้ง ข้างทางถนนนะครับ <laughs> ครับ เจ้ ครับครับ โอ้บางถนนที่ออกรอบบ้านนั่นมาครับเนี่ย อ๋อมันก็เป็นน้ำขังเนาะ แต่ต่อไปก็ทั้งเทศบาลมันมีการแก้ไขอยู่ที่ครับเนาะ เพราะว่ามันน้ำขังถนน ครับ น้องกับกวางพอสมควรนะครับ บ่ทันสูดเลยป่ะครับเนี่ย <laughs> ถ้าเขาในอันพักตกนี่มันบ่หน่อยเด้ ครับครับเป็นที่นะครับนะ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณกับเลขความฝันกับเลขทำพิธีของอาจารย์สุพรรณนะคะโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นฟันให้ สามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณโค้งสุดท้ายงวดวันที่1เดือน11พศ67นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
อาจารย์โทรมานนทิยาไปใส่บาตรพึ่งมากค่ะ
ครับครับ
พี่โค้งสุดท้ายบ่ค่ะอาจารย์
ครับโค้งสุดท้าย
ฝันดีบ่ค่ะฝันดีบ่
โอ้ฝันดียุ่นเดียว ฝันดีครับพ่อไปอัน
ค่ะ
บุญกฐินมา
ค่ะ
กูก็มาฝันดีโอ้ขึ้นกับฝันดีอีก ถือที่ดอกเลขอ่ะเดี๋ยวกี่มัน
ค่ะ
ปล่อยเลขชุดนี้เด้อชุดเดียวกันนั่นแหละ เลข641เด้อ
641
ครับตัดเลนเอาสิบนล่างนี่แหละ มันใจคือ64นี่แหละ
ตัดเลนนี่ก็สิมี64 61 41
ครับ
เน้น64มันบ่ค่ะอาจารย์
เน้น64บนล่างเลยชุดเดียว
เลขความฝันนี่บ่ได้แปลเป็นเลขได้แม่นบ่ค่ะ
บ่ต้องแปลมันจังสี่เลย
อ๋อ
เพราะมันได้จังสี่เลยนะ
สามตัว641
ครับ
เรามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะอาจารย์
นี่ทั้งนี้แหละนี่ให้ซ้ำนี่แหละข้างบนก็ เป็นตัวเก่านั่นแหละแต่มันมั่นใจ64หลายก็นะจากมันขึ้นบน
ไปกลับบนล่าง
ครับ
ไปกลับบนล่าง
เพราะคลิปแรกปล่อยไปอัน64เน้นล่างไว้เมื่อฝันซ้ำคือที่ขึ้นกับเครื่องอยู่เลย
คิดว่าเลขมันจะขึ้นข้างบนแม่นบ่คะอาจารย์
ครับก็เลยให้นันทยาเอาบนล่างไปเลยนะ
บนล่างแต่ว่าเน้นบนแม่นบ่คะอาจารย์
ครับเน้นบนเน้นบน
เน้นบน อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณนะคะโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 11 เดือน 11 พศ 67 นะคะ เพิ่นก็ให้ หางเดียวนะคะโค้งสุดท้ายนี่หางเดียวเลข3ตัวคือ 641 นะคะ ตัดให้64 61 41 นะคะ เน้น64เน้นบนนะคะ เน้นบนไปกับบนล่างแต่เน้นบนนะคะแนวทางของเพิ่นกับบ่หลายนะคะ ฟันให้แล้วเน้นให้แล้วนะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ มาหน่อยๆนะคะบ่ให้หลายโตนะคะเพิ่นบอกว่าฝันดีฝันดี เพิ่นบ่บอกว่าฝันจังใดนะคะ มั่นใจแล้วว่าเลขน่าจะเข้านะคะ สรุปว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังยืนยันว่า641 ตัดให้64 61 41 เน้นที่64นะคะ ไปกับบนล่าง เน้นบนนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของ อาจารย์สุพรรณ ในโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้พระก็มั่นใจนะครับว่าพระฝันดี พระก็ให้มาแล้วนะครับเหมือนวันที่1 พฤศจิกายน67นะครับ พระก็ให้มานะครับ 641นะครับเลข3ตัว มีชุดเดียวนะครับ ตัดเป็น2ตัวก็เป็น64 61 41นะครับ ไปกับบนล่างนะครับประเด็นบน เป็นแนวทางเสือกินแบงของรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ